สอนรับของฟรี limited ซึ่งจะเป็นของฟรีชิ้นนี้เลยแจก10,000 ชิ้น ซึ่งก่อนที่ไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์ด้วยนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวเริ่มรับชมรับฟังกันเลย ก่อนอื่นเลยให้คนเข้าแบบนี้มาก่อนเลยนะจ๊ะพอทุกคนเข้ามาเสร็จเนี่ยให้ทุกคนกดตรงคำว่า UGC นะทุกคน ซึ่งทุกคนเนี่ยก็จะเจอของฟรีนะ ซึ่งเราจะบอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะว่าสำหรับใครที่กดรับนั้นเนี่ยแล้วมันไม่ขึ้นเนี่ยให้กดรับนะ ให้ทุกคนมาดูเวลาตรงนี้นะทุกคน ซึ่งทุกคนเนี่ยต้องรอให้เวลาตรงนี้เนี่ยมันหมดนะทุกคน อย่างเช่นของเราเนี่ยเหลืออีกประมาณชั่วโมงนะจ๊ะทุกคน ซึ่งแบบรอไปยาวๆอย่างนะทุกคน โอเค ซึ่งเราอธิบายแบบนี้อธิบายไปแล้วนะทุกคน แต่เรามาอธิบาย quest ต่อเลยนะทุกคน quest สัปดาห์นี้นะทุกคน ให้ทุกคนทำการกดปิด อันนี้ไปก่อนเลยนะจ๊ะทุกคนนะให้ทุกคนมากดตรง quest นะทุกคน เลื่อนไปตรงถึงคำว่า week ที่4ไม่สิ week ที่3เลยนะทุกคน week ที่3นะทุกคน ซึ่งเราอธิบาย quest ได้เลยนะทุกคน quest นั่นก็คือเก็บดอกกุหลาบให้ครบประมาณ 75,000 ดอก ส่วน quest ที่2คือเล่น ในแบบนี้เป็นเวลา 25 นาที ส่วน quest ที่3นั่นก็คือเหยียบแผ่นกระเบื้องที่ยังไม่มีสีสันเนี่ยให้ครบประมาณ 4,000 แผ่นกระเบื้องเลยนะทุกคนย้ำว่า 4,000 นะทุกคน แผ่นนะทุกคน ส่วน quest ที่ 4 นั่นก็คือทำการซื้อออร่าให้ครบประมาณ4ออร่านะทุกคน โอเคแน่นอนจากนั้นให้ทุกคนทำการเดินตามเรามาได้เลยนะทุกคน ซึ่งเราก็จะเดินแบบเฉิงชายแบบนี้เลยนะทุกคนแบบโอ้โหตัวแม่ตัวมามากเลยนะทุกคน ซึ่งทีนี้เราขอพาไปทำ quest ที่4หรือ quest สุดท้ายเลยนะทุกคนคือการไปซื้อออร่านะทุกคน ให้ทุกคนทำการหาคนที่ตัวใหญ่ๆนะทุกคน ที่คนที่แบบว่าตัวใหญ่ๆอ่ะแล้วทุกคนเนี่ยต้องสังเกตด้วยนะว่ามันต้องมีแบบแถบสีดำแบบนี้นะทุกคน และถ้าทุกคนเนี่ยเจอแล้วเนี่ยให้ดูหลังการกดซื้อออร่าได้เลยนะทุกคน ซึ่งเราจะบอกว่ามันจะมีราคาบอกอยู่นะทุกคน ซึ่งถ้าทุกคนเนี่ยเหมือนว่ามี point ไม่พอเนี่ยทุกคนเนี่ยสามารถมาดู point ตรงนี้ได้นะทุกคน ถ้าทุกคนเนี่ยมี point ไม่พอเนี่ยคือทุกคนเนี่ยไม่สามารถซื้อได้นะทุกคน ทุกคนเนี่ยต้องมี point ให้พอก่อนนะทุกคน โอเค ซึ่งเราจะบอกว่าสำหรับใครที่แบบว่าเป็นผู้เล่นใหม่นะทุกคน เดี๋ยวเราจะแปะคลิปสอนวิธีการเล่นแบบนี้นะทุกคน วินาทีนี้นะทุกคนวินาทีนี้เลย ทุกคนเนี่ยสามารถเล่นไปได้เลยนะทุกคน โอเค ซึ่งตอนนี้เราก็กำลังทำ quest ที่แบบว่าต้องเหยียบแผ่นกระเบื้องให้ครบประมาณ 4,000 แผ่นนะทุกคน ซึ่งมันจะมี item ให้ทุกคนเนี่ยเก็บด้วยนะทุกคน มันจะ drop อยู่ตรงกลางเลยทุกคน ทุกคนเนี่ยสามารถเก็บได้เลยนะทุกคน ซึ่งเราจำไม่ผิดเนี่ยมันจะมี2อย่างทุกคน อย่างแรกเลยเนี่ยมันจะเป็นวงกลมสีขาวนะทุกคนอันเอาไว้ใช้วิ่งวิ่งเร็วๆนะทุกคน ส่วนอันที่สองนั่นก็คือมันเหมือนเป็นครีมแบบนี้อะทุกคนแบบนี้เลย ซึ่งถ้าทุกคนเนี่ยเก็บไปเนี่ยมันก็จะเพิ่ม อันนี้ point ในการแบบเก็บอันนั้นดอกกุหลาบเก็บวงกลมเนี่ยเพิ่มขึ้นนะประมาณน่าจะเยอะอยู่นะทุกคน โอเค ซึ่งอันนี้ก็ให้ทุกคนทำงานทำไปเรื่อยๆนะจนกว่าทุกคนเนี่ยจะสำเร็จ quest ทั้ง4อย่างครบเลยนะทุกคน และก็รับของฟรีนะทุกคน ซึ่งทุกคนเนี่ยต้องรีบรับด้วยนะทุกคน ซึ่งทีนี้เราขอข้ามไปตรงที่แบบว่าเราเนี่ยสอนคลิปสอนเลยแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวเราจะแปะคลิปสอนนะเพราะว่า พอดีคลิปนี้เราลืมอัดนะทุกคนลืมอัดตอนที่แบบว่าเรารับของนะทุกคน
โอเค ซึ่งวันนี้เราก็จะมาสอนเล่นก่อนนะทุกคน วิธีการเล่นนั่นก็คือให้ทุกคนทำการไปแตะพื้นที่แบบว่ายังไม่มีอะไรเลยนะคือเป็นสีขาวแล้วก็มีจุกสีชมพูตรงกลางนะทุกคน นั่นไงให้ทุกคนเนี่ยทำการเดินไปแตะได้เลยนะทุกคนเพื่อจะเพิ่มสีสันนะทุกคน ซึ่งถ้าแบบว่าทุกคนทำไปเรื่อยๆเนี่ยทุกคนจะได้ก่อนไม่เสร็จจะได้ต่อกุหลาบแล้วก็พอยด้วยนะทุกคน ซึ่งถ้าทุกคนเนี่ยเห็นว่ามันมี item drop อยู่ตรงไหนก็ได้อะทุกคน ทุกคนเนี่ยสามารถไปเก็บได้นะทุกคนหรือทุกคนอาจจะไม่เก็บก็ได้นะแต่เราแนะนำให้ทุกคนเก็บดีกว่านะทุกคน เพื่อมันจะแบบว่ายังไงช่วยในการแบบได้ point เร็วได้ก่อนต่อกุหลาบเร็วๆนะทุกคนหรือได้แบบยังไงดอกกุหลาบมากๆ point แบบมากๆนะทุกคน ซึ่งทุกคนสงสัยว่าเราต้องดู point ยังไงนะทุกคนหรือดูดอกกุหลาบยังไงนะทุกคน ซึ่งให้ทุกคนมาดูตรงนี้นะทุกคน ซึ่งเราก็จะแยกไปเลยนะว่าอันไหนคือ point อันไหนคือดอกกุหลาบนะทุกคนแต่ทุกคนน่าจะรู้นะว่าอันไหนคือดอกกุหลาบอันไหนคือ point นะทุกคน โอเคซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถแบบเก็บสะสมอะไรก็ได้นะทุกคน ซึ่งถ้าทุกคนอยากไปด่านต่อไปเนี่ยคือทุกคนเนี่ยต้องใช้ประมาณ500 point นะทุกคน ถ้าเราจำไม่ผิดนะน่าจะ500 point เนี่ยทุกคน ซึ่งเราจะบอกแล้วว่าทุกคน สำหรับใครที่แบบว่ายังไงแบบยังไงอุ้ยอยากได้แบบดอกกุหลาบมากๆไม่สิอยากได้แบบคะแนนมากๆหรือแบบ อยากแบบวิ่งไวอ่ะเก็บไวๆอ่ะทุกคนเนี่ยสามารถ มาหาผู้หญิงสองคนที่แบบว่าตัวใหญ่ๆนะทุกคน ซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถไปหาผู้หญิงสองคนนะแล้วก็สามารถซื้อได้นะทุกคนแต่ทุกคนซื้อได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะทุกคน ก็จะมีสองอันนะทุกคนคือเวลาแบบว่ายังไงเวลาเราแบบเดินบนกระเบื้องเนี่ยคะแนนเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะหรือ point ของเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะทุกคน ส่วนอันต่อไปเนี่ยคือ วิ่งได้ไวนะทุกคนแต่ทุกคนเนี่ยต้องรู้ราคาด้วยนะทุกคน ถ้าสมมติว่าเงินทุกคนเนี่ยไม่สิถ้าสมมติว่า point ของทุกคนเนี่ยไม่ถึงนะทุกคนทุกคนเนี่ยต้องไปทำการไปเหยียบกระเบื้องให้มันมีสีสันใหม่นะทุกคนแล้วก็เก็บไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะซื้อได้นะทุกคน ซึ่งมันสามารถดูราคาได้นะทุกคน นี่เลย สามารถมาดูราคาตรงนี้ได้นะทุกคน ราคาเท่าไหร่นะ300หรือ500เนี่ย ทุกคนเนี่ยสามารถเล่นได้เลยในการกดคำว่า buy ตรงนี้เลยนะทุกคน แต่ทุกคนเนี่ยต้องดู point ของทุกคนด้วยนะทุกคน ถ้าสมมติว่า point ของทุกคนเนี่ย มีไม่พอนะทุกคน ทุกคนเนี่ยก็ต้องไปแบบว่าไปเหยียบกระเบื้องให้มันมีสีสันจนแบบว่ายังไงอะ ได้ point นะทุกคน ซึ่งอันนี้เราขออนุญาตไปด่านใหม่เลยแล้วกันนะทุกคน อ๋อ ซึ่งเราลืมบอกไปนะทุกคน ถ้าสมมติว่าทุกคนเนี่ยเหยียบแผ่นกระเบื้องเนี่ยจนมันมีสีสันหมดเลยเนี่ย คือมันจะ reset ใหม่หมดเลยนะ แล้วก็ให้ทุกคนเหมือนกันไปเหยียบให้แบบว่าพื้นมันมีสีสันใหม่นะทุกคน โอเค ซึ่งเราก็บอกแค่นี้เนี่ยที่ ซึ่งด่านต่อไปเนี่ยคือด่าน UGC นะทุกคนซึ่งเราจะบอกว่าด่าน UGC เนี่ยทุกคนเนี่ยต้องใช้ point ประมาณ 1,000 point เลยนะทุกคนถึงทุกคนเนี่ยสามารถไปได้นะทุกคน ซึ่งให้ทุกคนทำการเก็บสะสมด้วยการแบบเหยียบแผ่นกระเบื้องนี้ไปเรื่อยๆจนกว่า ทุกคนเนี่ยจะมี point ถึง 1,000 point นะทุกคนนะทุกคนเนี่ยสามารถไปอยู่ด่าน UGC ได้นะทุกคน ซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถมาซื้อออร่าได้นะทุกคน ซึ่งอันนี้คือราคาไม่สิ อันนี้คือราคาเนี่ยมันจะไม่เหมือนเดิมนะทุกคน ราคาเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นนะทุกคน ซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถซื้อออร่าได้นะทุกคน ถ้าแบบว่าทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ยทำไม point เนี่ยมันได้ช้าหรือมันได้ช้าหรือความเร็วของเราเนี่ยมันไม่พอนะทุกคน ทุกคนอยากจะไปซื้อได้นะทุกคน แต่ทุกคนเนี่ยต้องดูราคาด้วยนะทุกคน ถ้าราคาไม่ถึงเนี่ย ทุกคนเนี่ยต้องไปเก็บ point ด้วยการเหยียบกระเบื้องนี้นะทุกคน ให้มันมีสีสันนะทุกคนเราก็จะได้ point มานะทุกคน ซึ่งในนี้ขออนุญาตไปโซนที่แบบว่ามี UGC เลยนะทุกคน ซึ่งอันนี้นะทุกคน ถ้าทุกคนเนี่ยมีถึงนะทุกคน ทุกคนอาจสามารถมาปลดล็อกด่านนี้ได้นะทุกคน ซึ่งคนเนี่ยต้องใช้ประมาณ 1,000 point นะทุกคน ซึ่งอันนี้ให้ทุกคนก็ อันนี้ทุกคนสามารถเข้าไปได้เลยนะทุกคน โอเค ซึ่งถ้าทุกคนอยากเข้าไปเลยนะทุกคน ทุกคนเนี่ยก็จะเจออุโมงค์แบบนี้นะ แล้วก็ตัวละครของเราอยากจะโพสท่านะทุกคน ซึ่งบอกเลยว่าโพสท่าโคตรนานเลยนะทุกคน ซึ่งมันจะมีทั้งหมด 5 ท่านะทุกคน ซึ่งอันนี้ให้ทุกคนทุกคนรอจนกว่าตัวละครของเราเนี่ยจะโพสท่าเสร็จนะทุกคน ซึ่งอันนี้ขอตัดไปตั้งแต่ตอนที่เราเนี่ย โพสท่าเสร็จเลยนะทุกคน โอเค ซึ่งเราก็มาถึงเลยนะทุกคน ซึ่งถ้าทุกคนเนี่ยมาถึงเนี่ยทุกคนเนี่ยก็จะได้ดอกกุหลาบประมาณพันกว่าอันได้เลยนะทุกคน ซึ่งอันนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะทุกคนเหยียบกระเบื้องให้คนไม่สิเหยียบกระเบื้องนู่นนู่นนั่นนู่นนู่นนะทุกคน ซึ่งวิธีการเก็บดอกกุหลาบคือ ทุกคนเนี่ยเห็นไหมเวลาที่แบบว่าเราเหยียบแผ่นกระเบื้องเนี่ยมันจะมีรูปลายดอกกุหลาบอยู่นะทุกคน ซึ่งถ้าทุกคนเนี่ยเหยียบแผ่นกระเบื้องที่แบบว่ายังไม่มีสีแล้วมันแล้วอยู่ดีมันมีรูปลายดอกกุหลาบขึ้นมาเนี่ยทุกคนเนี่ยก็จะได้ดอกกุหลาบไปเลยนะทุกคน ส่วนถ้าใครขี้เกียจแบบยังไงอะขี้เกียจแบบเหยียบแผ่นกระเบื้องเนี่ยทุกคนเนี่ยสามารถมากดสุ่มตรงนี้ได้นะทุกคนเดี๋ยวก็ทุกคนเนี่ยสามารถมากดตรงนี้ได้เลยนะทุกคน แต่ทุกคนเนี่ยต้องใช้ point ด้วยนะทุกคนประมาณ 5,000 point นะทุกคนสำหรับใครที่แบบว่ามีไม่ถึงเนี่ยทุกคนเนี่ยไม่สามารถ สุ่มได้นะทุกคน แต่ถ้าทุกคนสามารถแบบสุ่มได้นะทุกคนมีตังค์ถึงนะทุกคน ทุกคนเนี่ยก็สามารถมากดตรงนี้ได้เลยนะทุกคน เพื่อจะสุ่มนะทุกคนนะมันก็จะสุ่มนะทุกคน
โอเค ก็เสร็จก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะทุกคน ซึ่งสำหรับใครที่แบบว่าไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถถามเราได้เลยนะ หรือใครที่แบบว่าไม่เข้าใจที่เราพูดเนี่ยก็สามารถกดตรง CC หรือ C 2ตัวได้เลยนะทุกคนเพื่อจะเปิดซับนะทุกคน โอเค ก็เสร็จก็ต้องขอลาไปก่อนอย่าติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะทุกคนบ๊ายบาย